วันนี้นะคะเรามาที่ Mama Garden นะคะ เราจะมาดูนะคะสิ่งที่เราฝังไว้ ได้ข่าวว่าตอนนี้ข่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเลยจะชวนเด็กๆนะคะ ไปขุดข่ากันนะคะ ไม่รู้มีใครอยากขุดข่าบ้างครับ มาแล้วเจ๊ไปขุดข่ากัน ตรงนี้นะคะข่าของเราฝังไว้ตรงนี้นะคะ เจอไหมลูก
ฝังไว้ตรงไหน
ได้กลิ่นเลยนะเนี่ยได้กลิ่น
ฝังไว้ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยนี่ไงเหมา
ก็ว่าอยู่ว่านั้นคืออะไรมันไม่เคยออกหมออยากกัน
ได้ นี่ อูมาถึงนี่เลย
มีอะไรให้หมอนั่งไหมเนี่ย
ขอเก้าอี้เตี้ย ไหนมามี่ขอเอามือคำดูหน่อย
มีระวังมือ
โอ้
โอ้ย
ออกมาแล้ว
Holy โห
ออกมาแล้ว โอ้มีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเราแสดงว่าเดี๋ยวเราต้องอัดออกแล้วเราต้องไปล้างน้ำแล้วเราก็ต้องมาขูดขูดขูดดูว่ามันใช่หรือเปล่า
อะไรอ่ะทำไมมันแบบ
ไปเรื่อยๆ
เจอแล้ว นี่อะไรอ่ะมา
อันนั้นน่าจะรากไม้เฉยๆ ที่สีแดงๆ
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ได้ไหมลูกมันไม่ได้กลิ่นเลยนะเนี่ยโหกลิ่นมันมาเลยอะ
นี่อะไรไหม
กลิ่นข่า หมดขึ้นมาละ เนี่ยเราเอามันขึ้นมาทั้งกอ
ต้องใช้มือ
ใช่ต้องดึงขึ้นมาทั้งกอเลยได้แล้วได้แล้วนั่นน่ะดึงขึ้นมาเลยพี่แมทยืนดีกว่าพี่แมทยืนจะได้มีแรง โอ้ได้แล้วนี่เราไปเตรียมล้างแล้วเดี๋ยวเราก็มา
ทำไม อ่ะได้แล้ว
ขูดดูกัน
อันนี้ได้แล้วครับ
คุณครับโชว์กล้อง ระหว่างที่หมอตัดเขาก็จะอ่านให้ฟังเรื่องของข่าค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของข่านะคะในสมุนไพรนะคะข่า
ค่ะจะเป็นสมุนไพร
เป็นต้นไม้ลงหัวจำพวกกระวาน ร่วนกะลาลงศีรษะใหญ่ขาวอวบอ้วนใบคล้ายใบพายพายเรือไหนเหมือนป่ะลูกพายเรือถูกต้องเลย
มามี แล้วนี้ต้องตัดตรงไหน
ตรงนี้แหละลูก
นี่
นะเอาใกล้ๆประมาณอย่างนั้นนะประมาณหนึ่งฝ่ามือหมาออกมาถูกต้อง
อันนี้ครับอันนี้คือดาบใช่ไหม
เป็นไม้ชอบขึ้นตามพื้นที่
นี่ นี่
ครับผม ลุ่มต่ำแฉะเขาชอบน้ำนะคะ ใช้ศีรษะปรุงเป็นเครื่องแกงโดยมากปลูกกันตามบ้านตาม
อันนี้ตายแล้วหมอตัดออก
ถูกต้อง จ้าสวนครัว
เสียใจ
จ้า
ทำไมนี้ใหญ่จัง
โอเค จ้าขออ่านนิดนึงนะลูกนะ
ค่ะ
ประโยชน์ทางยาตามสรรพคุณยาโบราณกล่าวว่า
อันนี้ครับล้าง
ศีรษะรับประทาน
นี่ครับมันมีครับตัดตรงนี้ได้ไหมครับ
ครับครับขับลมให้กระจายแปลว่าช่วยขับลม
เราต้องล้างตรงไหน
นี่ไงล้างตรงนี้เลยลูกแก้ฟกบวมแก้พิษ ต้นแก้บิดเรื้อรังออกแปลว่าใช้ต้นได้ด้วยชนิดตกเป็นเลือดใบทาแก้กรากอุ้ย
เอานี้ลงเลยได้ไหม
แก้กลากเกลื่อนได้ครับ ในแพทย์ตำบลกล่าวว่าข่ามีรสเผ็ดปลาเล็กน้อยแก้เลือดแก้ชาแก้เสมหะขับโลหิต และข่าอ่อนปรุงเป็นอาหารทำให้ผายลมได้ดีมาก โอ้ยเรียบร้อยแล้วใส่ในตะกร้าน่ารักของเรา ครับ หอมเชียวอะ
อ่ะ
ดม
ไหนคะ
แล้วก็ถ้ามันเหลือเป็นรากๆอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเอาไปฝังดินแล้วว่าปลูกต่อได้อ่ะมือปลูกปักไปก่อน วันนี้เราได้ขุดข่ากันเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุก
สนุกดีเนาะทีแรกใครจะไม่ยอมมา
มา
ทำนานกับเพื่อนเลยนะเรา แล้วเมื่อกี้มาร์กออกไอเดียว่าเราจะเอาข่าไปทำอะไรดีกับข้าวเราวันนี้ต้มเลยมาร์กอยากกินต้มเลยเมื่อกี้มาร์กบอก
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่โอเค งั้น EP หน้าเรามาทำต้มข่าไก่กับเด็กๆกันค่ะโดยข่าจาก Mama Garden ของเราเยี่ยม ใช่ไหม Zingiberaceae
No, that's a scientist.
โอ้โหชื่อไฮโซมากชื่อยาว
No, that's the science.
มาร์คแมตตี้มาอ่านในชื่อภาษาอังกฤษอ่านโดยพี่แมตตี้ค่ะอ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษ
Zingiber. Zingiber. Zingiber.
Rice.
Okay.
เด็กอินเตอร์ยังงงเลยนะคะนะคะ